สวัสดีค่ะขอช่ององุ่นตะกับ Channel อีกแล้วอีกแล้วแล้วอีกแล้ว Channel อีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้มีของดีมาให้ทุกๆคนดูก็คือเหมือนคลับคล้ายคลับคาเหมือนเจนนี่คือน่าจะเคยใส่นะ มันเป็นหมวกที่เคยเจนนี่น่าจะเคยใส่ครั้งหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะเจนนี่แบ็คพิงค์เนี่ยแหละที่ใส่ครั้งหนึ่งก็คือ คือสั่งมาแต่สั่งมาตั้งแต่วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่แหละ แล้วก็เพิ่งได้วันนี้ก็เลยมาแกะกล่องกันดีกว่า เพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆแล้วก็เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี้แหละ ก็เลยก็คือ ก็คือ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  เจ๊นี่ไงคะเราได้หมวกเหมือนคล้ายๆของเจนนี่มาหนึ่งใบก็คือหมวกเกาหลี ใช่ไหม อุ้ยน่ารักอะ คือแบบอุ้ย แต่มันจะยาวไปไหม ยาวไปปะ ไม่ยาวสิ เดี๋ยวนะ <laughs> ใส่ไม่ถูก คือสั่งครั้งแรกเลยเนี่ยสั่งคือตอนแรกปกติเราไม่เคยแบบ ไม่เคยนี่อยู่แล้วไม่เคยสั่งแบบนี้อยู่แล้วอืม ไม่ไม่เคยคือแบบ ดูผ่านๆมากเลยว่าจะสั่งจะสั่งไม่สั่งดีก็เลย ต้อนรับสองศูนย์สองห้าเลยดีกว่าก็เลยต้อนรับปีใหม่เลยดีกว่าเราพอดีเราจะได้มาใส่ทุกคนดูนี่ไงคะน่ารักไหมคะ นี่ไงสั่งคือเจนนี่น่าจะใส่ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเจนนี่น่าจะใส่สีนี้หรือยังไงก็ไม่รู้อะแต่ว่าเราเลยสั่งตามเจนนี่แล้วก็ บิววราพรก็ใส่บิววราพรก็ใส่แต่น่ารักเหมือนกันแล้วก็เลยซื้อตามทั้งเจนนี่แบ็คพิงค์แล้วก็บิววราพรแต่ขอโทษด้วยนะคะที่แอบอ้างชื่อไปก็คือเราอยากใส่แล้วก็อยากดูว่ามัน คือแบบบ้านเราก็หนาวแล้วแบบอู้อยากใส่จังเลยแล้วมันแบบน่ารักแล้วก็ถ่ายแล้วก็น่ารักแล้วก็แบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมากเลย เนี่ยดูสิคะ เนี่ยอุ้ยสวยมาก ไม่แน่นะถ้าอันนี้ เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะสั่งเพิ่มอีกไหมเพราะว่าเราจะได้แบบดูสิคะสวยมาก อะ อะ สวยมากเลยอ่ะ คือแบบนิ่มมาก คือแบบ แต่ถ้าใครสั่งร้านเนี้ยก็สั่งได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าอยากมาสั่งกับเรา เดี๋ยวเราจะปักลิงก์ตะกร้าไว้ให้แล้วกันนะ หมอ สนุกอ่ะ นิ่มมากเลยอ่ะ อุ่นมากเลยอ่ะ คือแบบ คือ คือไม่รู้ว่าจะเราจะสั่งตามเจนนี่จริงๆนะ แต่ว่าเราก็เลยเห็นว่าบิววราพรกับเจนนี่แบล็คพิงค์ใส่แล้วก็มันสวย แล้วมันก็น่ารัก แล้วมันก็แบบ ไม่ คือปกติเราเคยใส่ เราเป็นคนที่ไม่ชอบใส่หมวก ไม่ชอบใส่อะไรทั้งสิ้น ไม่ค่อยชอบแบบ อุ๊ย อะไรก็อย่างงู้น อะไรก็อย่างนี้ ไม่ชอบ ก็คือแบบคนที่ไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบเลย คือแบบว่าหมวกก็ไม่ใส่ เอ่อ แค่หมวกที่แบบคล้ายๆเหมือนหมวกเกาหลีอ่ะ เรายังไม่ใส่เลยอ่ะ อืม เราก็เลยลองตัดใจซื้อมาสักอันหนึ่งลองดูว่ามันจะดีไหม ก็ดีมาก แต่มันนิ่มมาก ใส่แบบ ไม่แบบ คือใส่เฉพาะหน้าหนาว หรือว่าไปใส่ไปเที่ยวที่แบบหน้าหนาว แบบไปเขาไปแลไปใส่ได้แบบไปถ่ายรูปได้เล่นน่ารักน่ารักอะไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย และก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ อย่าลืมไปกดไลค์เกี่ยวกับเกมกันด้วยนะ อย่าไปลืมกันด้วยนะ จิ๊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 ก็คือถ้าใครอยากได้ก็ไปสั่งได้นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบเห็นบิววราพรกับเจนนี่แบล็คพิงค์ใส่อีกก็แคปหน้าจอมา เอ้ยไม่ใช่แคปหน้าจอสิ แคปมาให้ทุกคนดูด้วย แล้วก็บอกว่าชอบหรือไม่ชอบ ใครไปซื้อตามก็ไปซื้อตามก็ได้นะ บ๊ายบาย